โอ้โหคุณผู้ชมค่ะใน VTR เมื่อสักครู่นี้เจอปัญหาเดียวกับขวัญเลยค่ะ เพราะอะไรเหรอคะ ก็อายุของเราเนี่ยค่ะที่กำลังจะเข้าสู่เลข 3 ใช่ไหมคะ แล้วก็มีของแถมมาเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้เอาเป็นว่าอายุเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่ว่าความสาวความสวยความใส แล้วก็สุขภาพที่ดีเนี่ยเริ่มลดน้อยถอยลงค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเขาบอกมาว่ามีวิธีการง่าย ๆนะคะ ในการเลือกทานเลือกใช้ชีวิตทำยังไงที่เราจะมีความสวยความสาวความใส และก็สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นทุกวันนะคะ เคล็ดลับที่ไม่ลับแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับแขกรับเชิญของเรา ขอต้อนรับพี่น้องหรือว่าคุณณัฐทยารัตนนรา เจ้าของผลิตภัณฑ์คอลลาโกและมิราเคิลซีค่ะ พี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องค่ะวันนี้หาที่พึ่งในที่สุดก็เจอจนได้นะคะ เหมือนกับที่น้องเขาถามเลยค่ะ
ค่ะ
มีปัญหาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เกี่ยวกับวัยที่กำลังร่วงโรยไปพี่น้อง
ค่ะ
มีวิธีการยังไงดีคะ
วิธีการแรกสำหรับพี่นะคะ อย่างแรกก็คือการพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ ทานอาหารที่ดีแล้วก็มีคุณภาพนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆที่สำคัญเนี่ย พี่มีตัวช่วยที่พิเศษแล้วก็พิเศษจริงๆนะคะ ก็คือคอลลาเจน
อืม คอลลาเจนเหรอคะ
ค่ะ
แล้วคอลลาเจนนี่มันดียังไงคะพี่น้อง
คอลลาเจนดียังไง ต้องบอกก่อนว่าหลายๆคนยังไม่เข้าใจคำว่าคอลลาเจนคืออะไร
ค่ะ
คอลลาเจนก็คือโปรตีนชนิดหนึ่ง
อืม
นะคะซึ่งโปรตีนชนิดนี้พี่สกัดจาก ปลาทะเลน้ำลึกนะคะ ก็จะทำให้เวลาเราทานเข้าไปเนี่ย สิ่งแรกที่เราเห็นในการเปลี่ยนแปลงก็คือเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ย รู้สึกว่าเราสดชื่นขึ้นเราไม่รู้สึกงัวเงียหรือหงุดหงิดนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่ตามมาอีกเรื่องนึงก็คือในเรื่องผิวพรรณ
โอ้
ผิวพรรณที่ดู ขาวใสดูกระจ่างแบบธรรมชาติ
ค่ะ
นะคะ สังเกตจากเปรียบเทียบระหว่างผิวเด็กกับผิวเรา
อื
นะคะ เด็กๆเขาจะมีความนุ่มชุ่มชื้น
ม ยืดหยุ่นเนาะเขาจะหยุ่มหยุยนิดนึง
ยืดหยุ่น แก้มเขาจะใสๆนะคะ
ค่ะ
สำหรับสาวๆหรือว่าทั่วๆไปนะคะ โดยธรรมชาติเนี่ยอายุ 25 ไปแล้วเนี่ยคอลลาเจนก็จะลดน้อยถอยลงทุกๆเทียบได้กับ 1.5% ของทุกๆปี
อย่างนี้แสดงว่าทุกปีที่อายุเราเพิ่มมากขึ้นคอลลาเจนก็จะลดลงลดลงลดลงอะสิคะ
นะคะ ถูกต้องค่ะ
โอ
แล้วก็ประกอบกับบรรยากาศในบ้านเรานะคะความเครียด
้ ค่ะ
ฝุ่นควัน ควันพิษ ควันบุหรี่ การสูบบุหรี่ การพักผ่อนนอนหลับไม่เพียงพอ การดื่มกาแฟ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้คอลลาเจนในร่างกายลดน้อยถอยลงค่ะ
โอ้โฮฟังดูแล้วยังไงก็หลีกหนีไม่พ้นนะคะการเสื่อมของคอลลาเจนในร่างกายของเราเอ๊ะฟังดูแล้วนี่คอลลาเจนนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ มีประโยชน์มากมายเลยค่ะ เริ่มแรกก็คือที่เราเห็นผลน่ะ สำหรับคนที่ทานคอลลาเจนเข้าไปโดยเฉพาะตัวพี่เนี่ยที่เริ่มทานเนี่ย อย่างแรก 3 เดือนแรกที่เห็นเนี่ยพี่เป็นคนผิวแพ้ง่าย
อืม
แล้วก็ ร่างกายเนี่ยจะเวลาโดนแสงแดดหรืออะไรเนี่ยมันจะแสบๆคัน
ค่ะ
นะคะพอทานเข้าไปเนี่ยจากที่เราผิวเราแห้งผิวเราไม่มีความชุ่มชื้น3เดือนแรกที่เห็นก็คือมีความชุ่มชื้นขึ้น
อืม
ผิวดูกระจ่างใสแล้วก็มีน้ำมีนวลขึ้น
ค่ะพี่น้องคะเอ๊ะอย่างนี้นอกจากจะช่วยในเรื่องของฮอร์โมนด้านอารมณ์นะคะหรือว่าผิวขาวกระจ่างใสเนี่ยแล้วปัญหาที่ขวัญบอกนะคะไอ้เนี่ยไอ้รอยต่างๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อะค่ะพี่น้องช่วยได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ร อยเท้าเธอที่ตามมา
<laughs> ใช่ ไม่อยากได้เลยค่ะพี่น้อง
รอยเท้าเธอที่ตามมาสำหรับคอลลาเจนเนี่ยเวลาทานเข้าไปเนี่ยจะทำให้ ผิวเราเนี่ยดูตื้นขึ้น
อ
คนที่เป็นกระเป็นฝ้าเนี่ยก็จะค่อยๆจางลง
ืม ค่ะพี่น้อง
ค่ะน้องขวัญดูสิคะพี่เนี่ยจะ40กว่าแล้วนะคะ
อื
รอยก็
ม
รอยไม้ยังอ่ะ
ไม่มีเลยอะตึงมากนี่ขนาดยิ้มเต็มที่นะถ้าขวัญยิ้มนี่เส้นมา3-4เส้นแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้คุณผู้หญิงนะคะแล้วก็สาวๆที่ห่วงใยแล้วก็อยากจะดูแลสุขภาพของเราให้ดีขึ้นนะคะ หันมารับประทานคอลลาเจนเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยมีประโยชน์ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าทั้งเส้นผมทั้งกระดูกข้อต่อ
อืม ค่ะ
เล็บที่แข็งแรงผิวหนังที่อุ้มชุ่มน้ำดูกระจ่างใสมีน้ำมีนวลนะคะ
โอ้ยช่วยได้หมดเลยนะคะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยถึงเรื่องของกระดูกหลอดเลือดด้วยใช่ไหม
หลอดเลือดและข้อด้วยนะคะตามข้อต่างๆเนี่ยเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยเขาต้องบอกก่อนว่าร่างกายเนี่ยไม่สามารถผลิตขึ้นมาได้เองเพราะฉะนั้นเราต้องทานเข้าไปเพื่อที่จะให้เขาไปกระตุ้นหรือไปเสริมสร้างให้มันมีมากขึ้นระหว่างข้อต่อของร่างกายคนเราเนี่ยเวลาอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าน้ำข้อต่อเนี่ยมันน้อยลงมันมีการกระแทกกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ทานคอลลาเจนเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดข้อต่อเกิดการเสียดสีกันก็จะทำให้เจ็บบางคนเนี่ยข้ออักเสบบ้างอะไรบ้าง
อืม อื ม ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ยน่ากลัวจังเลยค่ะทีนี้เรารู้แล้วแหละว่าคอลลาเจนเนี่ยมีประโยชน์ค่ะพี่น้องแต่ว่าเราจะเลือกยังไงล่ะคะที่จะได้คอลลาเจนที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ
ค่ะ อย่างแรกนะคะคอลลาเจนเนี่ยในท้องตลาดตอนนี้มีเยอะแยะมากมายแต่ว่าอยากให้ดูตรงที่ว่าสินค้าเนี่ยดีมีคุณภาพแล้วก็มีอย.
อ
นะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยพี่อยากจะเสนอนิดนึงก็คือในส่วนของคอลลาโกเนี่ย
ืม ค่ะ
บริษัทพี่เนี่ยสินค้าเนี่ยได้มีตาฮาลาลด้วย
อ๋อ
สำหรับท่านสุภาพสตรีหรือท่านสุภาพบุรุษที่เป็นอิสลามเพราะว่าการที่จะได้ฮาลาลมาเนี่ยไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆนะคะเราต้องส่งสินค้าเราไปตรวจให้เพราะเขาเนี่ยทางศาสนาอิสลามเนี่ยเขาต้องตรวจว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยจริงหรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่าเป็นของต้องห้ามของทางหลักศาสนาเขาหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้นมั่นใจในคุณภาพ
ค่ะ
มั่นใจในความปลอดภัย เรามีทั้งอย.มีทั้งตราฮาลาลของมุสลิมเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องคะอย่างใน VTR ที่เมื่อสักครู่นี้เปิดรายการมานะคะ มีบางคนที่เขาอายุประมาณ
ค่ะ
30-35 ขึ้นเนี่ยค่ะแล้วเขาประสบปัญหาเหมือนกันเนี่ยเขาทานคอลลาโกได้ไหมคะพี่น้อง
ค่ะ ได้ค่ะแต่พี่อยากจะแนะนำอีกตัวหนึ่งอะนะคะซึ่งเหมาะสำหรับสุภาพสตรีที่สูงวัยนิดนึงนะคะอย่าง35 ปีขึ้นไปเนี่ยนะคะหรือสุภาพบุรุษนะคะ
อื ม ค่ะ
ก็จะเป็นตัว Miracle C ตัวนี้เราก็จะเป็นคอลลาเจนเหมือนเดิมละแล้วก็ประกอบด้วยกระดูกอ่อนปลาฉลาม แล้วก็วิตามินซี
อื ม
ซึ่งตัวกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยเขาจะเป็นคอลลาเจนประเภท type ที่ 2
ค่ะ
ซึ่งมีความสำคัญกับเรื่องกระดูกแล้วก็ข้อ มีความสำคัญมากๆ ตรงนี้ก็คือจะเข้าไปทำให้ไปเติมเต็มกระดูกและข้อเนี่ยให้มันมีความยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้น ถามว่าทำไมต้องมีวิตามินซีด้วย วิตามินซีเนี่ยมีเพื่อเป็นการเร่งให้คอลลาเจนเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้น
อ๋อ
พอเวลาทานเข้าไปสิ่งที่เห็นผลไวก็คือเรื่องของผิวก็ยังมีอยู่ทีนี้ผิวเนี่ยพอได้วิตามินซีเข้าไปเนี่ยก็จะใสมากยิ่งขึ้น
ค่ะอ๋ออย่างนี้แสดงว่าเราก็แบ่งออกเป็น2กลุ่ม
ค่ะ
2วัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
35ปีลงมาเหมาะสำหรับคอลลาโก
ค่ะ คอลลาโกค่ะ
นะคะถ้าเกิด 35ปีขึ้นไปเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
Miracle C
มิราเคิลซีค่ะ
นะคะและอย่างคำถามเมื่อสักครู่นี้ล่ะคะพี่น้องที่เขาบอกว่าบางคนเนี่ยมีปัญหาอายุมากขึ้นมากับน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นบางคนก็ลดไม่ลงไม่รู้จะเลือกวิธีการไหนแล้วคะพี่น้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยถ้าอยากจะให้แบบว่า firm ด้วยน้ำหนักลงด้วยกระชับแล้วก็มีผิวพรรณที่สดใสตัวนี้เนี่ยค่ะทำยังไงดีคะพี่น้อง
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับตัวพี่เองเนี่ยพี่ทานคอลลาโกนะคะมาปีกว่าๆ
อื
ปีกว่าๆสิ่งที่เห็นก็คือได้ผลกับตัวเราเองแล้วก็ได้ผลกับคนรอบข้างเราที่รับประทานตัวนี้จริงๆแล้วคอลลาโกเนี่ยแล้วลูกค้าเองเนี่ยที่รับประทานเข้าไปเนี่ยเขาโทรมาแนะนำพี่ด้วยนะว่าคุณน้องลองให้ทานดูเขาเอาของเราเนี่ยไปจำหน่าย
ม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มีการบอกต่อลูกค้าว่าลองทานดูนะวันละ2เม็ด
อืม
สำหรับมื้อเช้า 2 เม็ดมื้อเที่ยงและ
ค่ะ
2 เม็ดมื้อเย็น
ค่ะ
สิ่งที่เขาเห็นก็คือร่างกายเขาเนี่ยฟิตขึ้นแล้วก็ firm ขึ้น
โอ้เห็นชัดเจนเลยเหรอคะ
ผิวหนังเขาจะกระชับขึ้น
อืม
พี่เองนะน้องขวัญ พี่ไปนวดมา
ค่ะ
หมอนวดนวดพี่นวดนวดนวด พี่น้องทำไมมันแน่นไปหมดทั้งตัว
<chuckles> โอ๊ยคือมันกระชับขึ้นมัน firm ขึ้นใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ เทียบกับผู้หญิงสาวๆ คุณสุภาพสตรีที่อยู่ในวัยเดียวกันเพื่อนที่ทำงานพี่เนี่ย
อื ม
เนื้อตรงนี้จะห้อยต่องแต่งต่องแต่ง แต่สำหรับพี่เนี่ยหมอนวดบอกเลยฟิตจริงๆ
ค่ะ อื้อฮือ
ฟิตจริงๆ ได้ในเรื่องฟิตแล้วก็
อะ
firm จริงๆนะคะ กล้ามเนื้อ
ค่ะ อืมแล้วถ้าเกิดจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของควบคุมน้ำหนักดูแลไม่ให้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นหรือว่าที่น้ำหนักมันมากขึ้นอยู่แล้วเนี่ยจะให้เอาออกมาเนี่ยค่ะจะทำยังไงดีคะ
ค่ะ ก็เรามีสินค้าหนึ่งอะนะคะ ก็คงเป็นไอตัวชาเขียวควบคุมน้ำหนักตัวนี้จะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับธัญพืช
อืม
แล้วชาเขียวเรานี่ก็เป็นชาเขียวสดจริงๆ
ค่ะ
นะคะ
อุ๊ยแปลกใจจังเลยค่ะปกติเราจะได้ยินเป็นกาแฟโกโก้อันนี้เป็นชาเขียวเหรอคะ
โดยปกติพี่เป็นคนชอบทานชา
อื
ช
ม
อบทานอยู่ แล้วตัวเองเป็นคนที่เสาะหาขอให้ได้ชาที่มีรสชาติที่หอม แล้วก็ สิ่งที่มันผสมรวมกันสรุปแล้วเป็นชาเขียวตัวนี้ก็คือสิ่งที่เป็นธัญพืชล้วนๆ
ค่ะ
นะคะทานเข้าไปเนี่ยได้ให้น้องๆเขาทดลองทานพี่หนูทานข้าวได้น้อยลงระบบขับถ่ายหนูดีขึ้นเพราะว่าเราใช้ธัญพืชเป็นส่วนผสม
อืม ค่ะ อืมช่วยให้อิ่มท้องระบบขับถ่ายดีธัญพืชนี่มีอะไรบ้างคะพี่น้อง
ก็อาทิเช่นก็จะเป็นพวกข้าวโอ๊ต
อ
นะคะข้าวโอ๊ตข้าวโพด
ืม
ลูกเดือยนะคะที่สำคัญก็ยังมีคอลลาเจนเพราะเวลาเราลดน้ำหนักเนี่ยบางครั้งเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะผอมลงผิวมันก็จะเหี่ยวแต่ถ้าว่าเรามีคอลลาเจนเสริมเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ผิวดูใสขึ้น
ค่ะ อา ค่ะแล้วใครถึงจะทานตัวชาเขียวตัวนี้ได้คะอายุเท่าไรทานได้
ตอนนี้ที่พี่ให้อายุต่ำสุดที่ทดลองนะคะ20ต้นๆค่ะ
อืม
สำหรับน้องๆที่อยากมีสุขภาพที่ร่างกายที่สดใสสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ
รูปร่างฟิตแล้วก็ firm ขึ้นก็ต้องทดลองชาเขียวเนี่ยแหละค่ะ
อืมอย่างงี้ได้ไหมคะพี่น้องขวัญพอสรุปเอาก็คือว่าถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่อยากจะมีผิวพรรณที่สวยงามเต่งตึงนะคะฟิตแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
firm แล้วก็ริ้วรอยต่างๆรวมถึงตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าที่มันมีปัญหาด้วยวัยที่ร่วงโรยกันไปกันนะคะก็สามารถแยกออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะกลุ่มคนที่อายุตั้งแต่35ลงมาถ้าอยาก
ค่ะ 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 ค่ะ
firm ด้วยฟิตด้วยนะคะแล้วก็ผิวพรรณดีด้วยก็ทานเป็นคอลลาโก
คอลลาโกค่ะ
กับเป็นตัวชาเขียวผสมธัญพืชนะคะแต่ถ้าเกิด
ค่ะค่ะ
35 ปีขึ้นไปก็ทานเป็น Miracle C
ค่ะ
ผสมกับบวกกับชาเขียวธัญพืชด้วยตัวนี้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ได้เคล็ดลับแล้วค่ะของขวัญยังเสร็จต้องเอาอันแรกก่อนนะคะยังไม่ถึงยังเอาเหรอทานได้ด้วยเหรอคะนะแต่ว่าถ้าเกิดทานหมดเป็นเซตแบบนี้อะค่ะพี่น้องแล้วราคาเนี่ยคะขวัญจะสู้ไหวไหมคะ
หมดเลยก็ได้ ค่ะ ราคาตอนนี้ไม่แพงเลยนะคะเพราะว่าพี่เนี่ยอยากให้ สุภาพสตรีไทยหรือคนไทยเนี่ยได้ทานของดีมีประโยชน์แล้วก็ราคาไม่แพงเพราะพี่เองเนี่ยมันได้ประโยชน์กับตัวพี่เองนะคะก็อยากืให้คนไทยเนี่ยได้รับของดีๆนะคะก็ตอนนี้ก็คือ1ขวด
อ ม ค่ะ
นะคะซื้อขวดแรกเนี่ย1,290แต่ถ้าซื้อ2ขวดเนี่ย 1,580 บาทลดไป 1,000 บาทนะคะสำหรับคอลโกนะคะส่วนมิราเคิลซีตอนนี้ก็คือกล่องแรกเนี่ย1,990
อืม อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็คือ ซื้อไปเลยว่า1กล่องเนี่ยแถมอีก1กล่อง
โอ้หนึ่งแถมหนึ่งเลยเหรอคะ Miracle C
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ
นะคะก็สนใจโทรไปสอบถามที่ 02 509 8989 นะคะแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งโทรหาน้องได้เลยนะคะ 086 330 1161-2
ค่ะก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มมากๆเลยนะคะพี่น้องโอ้โหดูสิคะซื้อ1ขวดนะคะคอลลาโก 1,200 บาท2ขวดเหลือ 1,500 กว่าบาทนะคะคุ้มมากแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
สำหรับ Miracle C ก็ซื้อ1แถม1นะคะเห็นบอกว่าตอนนี้นอกจากจะได้ใช้สินค้าราคาที่ย่อมเยาแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงแล้วเนี่ยยังมีข่าวดีสำหรับใครก็ตามอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับตัวแทนจำหน่ายนะคะตั้งต้นรวยล้นฟ้ารวยกันจริงๆนะคะ ที่ราคา 5,900 บาท สนใจโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์นะคะ
อืม ค่ะ
ที่บอกเอาไว้อะค่ะ
5,900 บาทนี่คือทำธุรกิจได้เลย
ทำธุรกิจได้เลยค่ะ
ได้ผลิตภัณฑ์ด้วย
ได้ผลิตภัณฑ์ด้วย
ค่ะใครสนใจอยากได้รายละเอียดนะคะหรือว่าโทรไปสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็คือเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะรวมถึงโปรโมชั่นก็ใช้เบอร์นี้ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องมากนะคะที่มาแนะนำเคล็ดลับดีๆให้กับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ